สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ เด็กๆรู้ไหมว่าวันนี้คุณคุณครูเอิญอยู่ที่ไหน ใช่แล้วค่ะ คุณครูเอิญอยู่ที่สวนสัตว์ วันนี้คุณครูเอิญจะพาเด็กๆ มานับจำนวนพี่สัตว์ในสวนสัตว์กัน แต่คุณครูได้แอบนับพี่สัตว์ไว้แล้วนะ เด็กๆอยากรู้จักไหมล่ะ ถ้าเด็กๆอยากรู้จักตามคุณครูเอิญมาเลย เฮ้ย แต่เอ๊ะ เดี๋ยวเราต้องโทรถามก่อนนะว่าพี่สัตว์อะอยู่ในกรงหรือเปล่า เดี๋ยวครูโทรศัพท์ก่อนนะเด็กๆ กดก่อน สวัสดีค่ะ อยู่ที่กรงไหมคะ ที่เรานัดกันไว้น่ะ ว่าจะพาเด็กๆไปชมพี่ๆกันอ๋ออยู่ใช่ไหมคะ โอเคเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ โอ้ คุณครูอะโทรบอกเรียบร้อยแล้ว พี่ก็อยู่ในกรงกัน งั้นเราไปกันเลยค่ะ ตามมากันเลย ว้าว ตัวที่หนึ่ง เด็กๆเห็นไหมคะ ว่าเป็นพี่สัตว์อะไรเอ่ย พี่ลิงใช่ไหมคะเด็กๆ แล้วเด็กๆเห็นไหมว่าพี่ลิงที่อยู่ในกรงอะ อยู่ตรงไหนบ้าง อยู่โขดหินก็มี บนต้นไม้ บนพื้นก็มีใช่ไหมคะเด็กๆ เก่งมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามานับพี่ลิงในกรงกันว่ามีทั้งหมดกี่ตัว เดี๋ยวเราไปดูเลย พี่ลิงตัวที่หนึ่ง เด็กๆคะ นับ หนึ่ง หนึ่งทำมืออย่างนี้นะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราดูพี่ลิงตัวต่อไปเลยค่ะ ตัวที่สอง นับ ต่อเลยนะคะเด็กๆ หนึ่ง สอง พี่ลิงตัวต่อไปกันเลยค่ะ ตัวที่สาม นับ หนึ่ง สอง สาม พี่ลิงตัวต่อไปคือตัวที่ สี่ใช่ไหมคะเด็กๆ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไหนเด็กๆ สี่เหมือนคุณครูหรือยัง สี่แล้วใช่ไหมคะ เยี่ยมมาก และพี่ลิงตัวสุดท้ายของเรา คือตัวที่เท่าไหร่คะเด็กๆ ตัวที่ ห้าใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามานับพี่ลิงตัวที่ห้ากัน นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าทำยังไงนะคะเด็กๆ จำได้ไหม ห้า อย่างนี้ใช่ไหมคะเด็กๆ เยี่ยมมากเลยค่ะ เรามีพี่ลิงทั้งหมดกี่ตัวคะเด็กๆ นับ เดี๋ยวเรามาทวนกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้า มีทั้งหมดห้าตัวใช่ไหมคะเด็กๆ เก่งมากๆเลยค่ะ แล้วเราก่อนอื่นเลย เราต้องบ๊ายบายพี่ลิงก่อน เพราะเราจะจากพี่ลิงไปแล้ว เราจะไปดูพี่สัตว์ตัวต่อไปกัน บ๊ายบาย ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้วว่าเป็นพี่สัตว์อะไร ตามคุณครูมาเลยค่ะ ตามมาเลย โห พี่อะไรคะเด็กๆที่อยู่ในกรง พี่เสือใช่ไหมคะ แต่คุณครูจะเสียงเบาๆนะ เพราะว่ามีพี่เสือกำลังนอนอยู่ คุณครูไม่อยากรบกวนพี่เสือค่ะ แต่ว่าเราจะนับพี่เสือต่อจากพี่ลิงนะ เมื่อกี้เด็กๆจำได้ไหมว่าเราละเรานับพี่ลิงไปได้กี่ตัวแล้ว ได้ห้าตัวใช่ไหมคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูพี่เสือตัวแรกกันเลยค่ะ คือตัวที่หก นับ ห้า หก มีห้ากับอีกหนึ่งนิ้วนะคะเด็กๆ คือหกค่ะ แล้วเราดูพี่เสือตัวต่อไปเลยค่ะ คือตัวที่เจ็ด นับ ห้า หก เจ็ด มีห้าแล้วก็บวกอีกสองนิ้วนะคะเด็กๆ แล้วเราก็จะดูพี่เสือตัวต่อไปเลย คือพี่เสือตัวที่แปดใช่ไหมคะ นับ ห้า หก เจ็ด แปด เอ๊ะ มีเด็กคนไหนทำแปดไม่ได้หรือเปล่า ถ้ายังไม่ได้ให้เด็กเอามาแนบไว้ที่แก้มเหมือนคุณครูเลยค่ะ อย่างนี้เลย ได้แล้วใช่ไหมคะ เยี่ยมมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูพี่เสือตัวสุดท้ายกัน คือตัวที่เท่าไหร่คะเด็กๆ ตัวที่เก้าใช่ไหมคะ นับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าตัวใช่ไหมคะเด็กๆ เราได้สัตว์ทั้งหมด เก้าตัว เดี๋ยวเราจะมาบ๊ายบายพี่เสือกัน บ๊ายบายเบาๆนะคะเด็กๆ เดี๋ยวพี่เสือตื่น บ๊ายบายค่ะพี่เสือ ไว้เจอกันใหม่นะคะ วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้จำนวน หนึ่งถึงเก้า กันไปแล้วนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาทวนกันอีกหนึ่งรอบนะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมคะ ที่มาสวนสัตว์ในวันนี้ สนุกใช่ไหมคะเด็กๆ แต่เอ๊ะ คุณครูเอิญน่ะ มีสอนเด็กนักเรียนที่บ้าน คุณครูเอิญต้องรีบกลับบ้านก่อนนะคะเด็กๆ เดี๋ยวครั้งหน้าคุณครูจะพามานับพี่สัตว์อีก แต่ว่าจะเป็นจำนวนเท่าไหร่นั้น เด็กๆต้องมารอลุ้นกันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย